สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ
ลูกๆลูกแล้วก็ พ่อๆแม่ๆทีมงานศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทีมงาน
ตอนนี้นะคะบอสโจกับอีพ่อเฮากับอีแม่มาหอดแล้วนะคะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับครับผม
มากับ YouTube ด้วยนะคะ YouTube ก็มา
ในวันนี้นะครับก็สนุกสนานกันให้เต็มที่เลยนะครับผม
วันนี้เป็นวันปล่อยผี
เข้ามาแล้ว
ใช่เป็นวันเปิดผีหนึ่งวันเลย
ไม่มีการดราม่าใดๆนะครับทุกคน
ใช่ครับ
รู้ ว่า อะไรนิดนึงเนาะ
ใช่ครับผม
ก็ให้ FC เข้าใจ
มื้อนี้พ่อมาแต่มมสค่ะพี่น้องค่ะมาแต่มมสนะคะไปงานมา
นะครับมันเป็นไม่ใช่เวลางานแล้วนะครับเป็นเวลาแห่งความสุขที่เราม่วนจอยด้วยกันหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนานๆทีนะครับ
เสียงตบมือให้กับพ่อโจกับแม่นุชหน่อยครับผมตอนนี้ก็พ่อขึ้นมาแล้วนะครับ
เสียงตบมือให้กับบอสโจกับซอนนนะครับ
น้องยูทูบด้วย
ได้ยินข่าวว่าวันนี้บอสโจกับซอนนจะมีรางวัลพิเศษมอบให้เดี๋ยวให้จังบอส
นางงามค่ะพี่น้อง
มากมายเลย
บอกกันแล้วกันครับขอเสียงปรบมือสดๆครับพี่น้อง
ลำเพื่อนบายบายอลิสค่ะอลิสอย่าขึ้นนะมูอลิสไม่ไปค่ะ มาเร็วอลิสอลิสจะขึ้นเวที อย่าขึ้นกับพี่อิงอลิสมาหาพี่หมอนเร็ว เอ้ยอยากขึ้นเหรอรอพี่อิงแป๊บนึง
สวัสดีครับ ลูกทีมลูกเรือทุกๆคนคนที่จะสนุกสนานม่วนเส้นโฮเซลในค่ำคืนนี้ครับ
รอพี่อิงแป๊บนึงนะ รอพี่อิงแป๊บนึงนะคะ ไปรอกับหมอนไปรอกับพี่หมอนพี่หมอนอยู่ไหนนะ
บ่ฮู้ว่าจะพูดคำไหนเนาะไม่รู้ว่าจะพูดสิ่งไหนต้อง นะครับต้องขอบคุณทุกๆคนถือว่าปีนี้ ฤดูกาลนี้ ทุกคนสู่มาด้วยกันนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาล จนถึง ปิดฤดูกาล นะครับก็ถือว่า
พี่แพนไปไหนนะ
นะครับทุกคนได้ทำหน้าที่ อย่างเสร็จสิ้น สมบูรณ์แบบ นะครับ ต้องขอบพระคุณ ทุกคนที่ ร่วมเรียงเคียงบาเคียงไรกับองค์กร สู่ไปน้ำกัน นะครับสถานที่ตรงนี้ก็นะครับจะเป็นสถาบันนะครับให้ ทุกคนได้สร้างงาน สร้างเงินสร้างอาชีพน้ำกัน
นะ
ขอให้ทุกคนปฏิบัติตาม ขั้นล่องเนาะเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติแต่ขอให้ยุจบฤดูกาลแล้วก็อยู่ในสัญญาใจและสัญญาจ้างที่เราคุยกัน ส่วนคนที่ทำหน้าที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแล้วก็ลงไป ไม่มีอะไรติดค้างกันก็ขอให้โชคดีนะครับถือว่าเป็นสถาบันเป็นโรงเรียน ให้ลูกให้เต้า เอมาอยู่ พ่ออยู่แล้วนะครับผู้ใดอยากจะเลื่อนเติบโต ผู้ใดอยากไปข้างหน้า นะครับพ่อก็ขออำนวยอวยพรขอให้โชคดี นะครับส่วนผู้อยู่ประสานงานน้ำกันแฟนคลับแฟนเพลงเป็นกับเมืองอยู่ ฉะนั้นคือ จะทำอะไร นะครับให้คิดถึงองค์กรหลายๆคิดถึงเวทีอันทรงเกียรติ นะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ควรจะสร้างมา 42 ปีเต็มๆที่คุณพ่อสงกรานต์นามวงศาแล้วก็คุณแม่สุภาพนามวงศา พ่อกับแม่เฮา ได้ก่อสร้างได้ก่อตั้ง มาให้ลูกๆทุกๆคนได้ทำมาหากิน ฉะนั้นคือจะทำอะไร ให้ทุกคนตระหนักถึง สถาบันให้เกียรติสถาบันให้เกียรติองค์กรนำ นะครับถือว่าไปด้วยกัน ศิลปินอยู่ได้องค์กรอยู่ได้องค์กรอยู่ได้ศิลปินอยู่ได้นำพึ่งเลือเสือเมืองปลาน้ำกัน นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่ดีๆฤดูกาลหน้าก็จะมาถึงนะครับฤดูกาลหน้า200กว่าคิวงานผมมือให้ตัวเองแล้วนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ในลูกยกมือหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์ ทุกคนได้ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม120กว่าคิวงานแล้วก็ตอนนี้นะครับ70-80คิวงานแล้วนะครับสุดยอดมาก พ่อมั่นใจนะครับฤดูกาลที่
เดี๋ยว เดี๋ยวก็200บอสเดี๋ยวก็200
พ่อมั่นใจเลยว่าฤดูกาลนี้นะครับคือไม่ต่ำนะไม่ต่ำกว่า150คิวงานแน่นอน
สาธุสาธุแน่นอนครับแน่นอน
พ่อมั่นใจ1,000,000%ยังไง1,000,000%แน่นอนแล้วก็ต้องขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนสาวน้อย1แล้วก็สาวน้อย2นะครับฝากลูกๆเต้าทุกคนซอยสนับสนุนซอยแค่ซอยเป็นกำลังใจน้ำกัน นะครับ เพื่อนสนับสนุนทั้งสองวงก็คือบริษัทกรีนไบโอเป็นชีทเมนต์ครีมนวดผม นะครับสนับสนุนทั้งสองวงเลย ถือว่าปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เรามีผู้สนับสนุนแล้ว นะครับแล้วก็วงใหญ่นะครับว่าจะเป็นเอ็มร้อยกะทิอร่อยดีแล้วก็กรีนไบโอ M150 นะครับสนับสนุน วันนี้ขอให้ทุกคน ม่วนเต็มที่ จอยเต็มที่ สนุกเต็มที่ใครจะม่วนใครจะเมาเราไม่ว่ากันโอเคไหม
โอเค
แต่ขออย่างเดียวห้ามมีเรื่องโอเคไหม
โอเค
ถ้าคนไหนมีเรื่อง get out จากบ้านอะคาเดมี่
กินได้ต้องมีสติ
แมนม่วนได้ฝากไปถึงแฟนครับอาจจะมีภาพที่หลุด
ครับผม
ที่หลุดเลยในกับพวกมาว่ากันเพราะว่าเป็นวันปิดฤดูกาล
ว่า ใช่ครับ
ดูทีมไรแต่ถ้าอันไหนภาพไหนไม่เหมาะสมควรก็อย่าไปจับอย่าไปจ้องอย่าไป
อย่าไปจอยอย่าไปโฟกัสหลาย
โฟกัส แมนถือว่าให้ได้ม้วนกันได้จอยกัน
แต่ว่าผมคิดว่าแฟนคลับน่าจะเข้าใจ
แมนครับ
วันสุดท้ายของฤดูกาลแล้วครับ
ถูกครับเพราะว่าเราลุยงานหนักด้วยกันมานานมาก
แมนครับ
แรมปี นะครับฤดูกาลนากับพวกมีสิ่งที่ดีๆฝากถึงนะครับลูกเต้าสุขุสุคนเอา แน่นอนจะพูดอะไร
พูดหน่อยนิดนึง
ก่อนอีหลาสิเบ้า
นิดนึงนิดนึงเอาสอนนิดนึง
ค่ะกะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมเดินทางมาแบบครบจบฤดูกาลนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอให้ทุกคนม่วนๆกินให้อิ่มๆนะคะ
เอ
ขอบคุณค่ะ
ซอพูดน้อยต่อยหนักนะครับ รักทุกคนสอบอก
กะสำหรับหนูเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณพ่อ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 
YouTube แนมเบิ่ง
ขอบคุณพี่พี่ <laughs> มันชินในการร้องเพลง
พ่อกับพ่อแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณพี่พี่ในวงนะคะเด้อที่ ค่ะ กะขอบคุณพี่พี่ในวงเด้อค่ะเด้อที่เอ็นดูหนูเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีนำเด้อค่ะที่ ส่งเพลงให้เพิ่นยามใดก็แกะให้ยามนั้นล่ะไปบังคับเพิ่นเอา <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่อยู่สู่นำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนด้วยนะคะที่เฮ็ดโชว์ให้หลานเนาะค่ะเนาะฤดูกาลนี้แล้วก็มาอยู่นำได้2 ปีแล้วเกือบ3 ปี ก็ขอขอบคุณพ่อเด้อค่ะที่ หับหลาเข้ามาในวงเนาะค่ะแล้วก็จน ครับ จนหลาได้บ้านได้รถทุกมื้อนี้แล้วก็มีอยู่มีกิน มีใส่ทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะลากะครอบครัวหลากะสิบ่ขอลืมพระคุณพ่อเด้อค่ะเด้อแล้วก็หลามีอย่างหนึ่งที่สิให้พ่อ เป็น มันอาจสิเป็นสิ่งของที่แบบบ่หลายแต่ก็ ให้มาด้วยใจเพราะว่า ทุกปีก็ให้ทุกปีแม่นบ่พ่อปีนี้ ก็ย้านพ่อว่า ลืมพ่อแล้วบ่จังซี่ หลาบ่ได้ลืมเพียงแต่ว่าหลาแค่คิดอยู่ว่าสิหาอิหยังให้ ก็ ขออนุญาตนะคะ
อ่ากล่องข่อยไปใส่บ่เนาะ
ว้าว มันเกิดมียังไงพอเนาะนี่เนาะ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ลูกสาว ไอ้ท้องให้พอ ทำหนาคูณหลังเฮงๆปังๆนะลูกเด้อ สู่ไปน้ำกัน น้ำพ่อน้ำแม่น้ำทีมงานน้ำองค์กรองค์ข้าพยพสาวน้อยเพชรบันแพงเฮา รวยแล้วรวยอีกเป็นที่รักของแฟนๆเป็นที่รักของ FC ไปโดนๆเครื่องหมายของคนดีนะครับนั่นคือความกตัญญูเนาะนะค เพิ่นก็น่ารักมากเสมอได้ไหนกับฝากถึงแฟนๆเซยเมืองแย่งกัน เอาดีใจ นะครับ แล้วก็ที่ขาดก็ได้ขอบคุณทุกแผนกแล้วครับผู้อยู่เบื้องหลังทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกแผนกเลยทั้งคอนวอยจอ LED พ่อครัวแม่ครัว แสงสีเสียงผู้ตั้งเวทีอาจารย์